วันนี้นะคะจะมานำเสนอรถไฟไม้นะคะ ที่เป็นรถไฟใส่ถ่านนะคะ ปกติแล้วรถไฟไม้เราจะไม่ค่อยเห็นนะคะ แล้วโดยธรรมชาติของเขาเนี่ย เขาจะไม่ได้วิ่งเร็วเหมือนรถไฟที่ใส่ถ่านวิ่งรางฟ้านะคะอันนี้เขาใช้ถ่านไซส์ 2A นะคะ 1 ก้อนใส่เข้าไปนะคะ นี่แล้วก็ปิด ตัวนี้เขามีไฟด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวใส่วิ่งให้ดูนะคะ เขาจะวิ่งของเขาไปเรื่อยๆนะคะ นี่ อันนี้เป็นตัว Percy นะคะ ก็จะวิ่งประมาณนี้ บนรางไม้นะคะเขาวิ่งเข้าไปเรื่อยๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราพาเขาเอาพ่วงไปด้วย นี่ <laughs> พาพ่วงไปด้วยแล้ว ก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ บางช่วงติด ไม่ค่อยเห็นนะคะ นานๆจะแบบมาสักคันหนึ่ง ลองหาไปให้เด็กๆเล่นดูนะคะ เป็นอีกไอเทมหนึ่งที่เด็กๆน่าจะชอบนะคะ ถึงสถานีแล้ว ปึ้ง เราก็กดปิดสวิตช์แบบนี้ค่ะ